สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
มีแต่คนสวยๆแล้วเหรอเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว้าว มา
สวัสดีข้างบนครับ
พ่อสวัสดีนะครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีพี่ๆผู้ใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ยแต่ว่า อยากซาวเสียงว่าทุกคนที่อยู่ในที่เนี่ย รู้จักพวกเราหรือเปล่า จริงหรือเปล่า พวกเราคือ
เออ อาตาเราพูดบ้างเราพูดเองโอเค
แต่เราพูดบ้าง สวัสดีครับทุกคนพวกเรา PERSES
โอเค เพื่อให้ทุกคนได้เห็นเรากันอย่างครบถ้วนผมว่า
เราจะเดินกลับไปลองพูดชื่อเราตรงนั้นนะครับผม มาสวัสดีครับไม่ต้องน้อยใจนะเราหาพวกเราทุกคนอยู่แล้ววันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่งหน้าสวยมากเลย